สบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับ สำหรับคลิปนี้ ใครเนี่ยมันลงเวทีใหญ่ได้อยู่เด้เนี่ย มันขึ้นยากว่าสิลงบ่ได้อยู่ ต่อพุ้นลูก ต่อใส่หม่องอันต้นไม้พุ้นลูก บอกนี่แล้วยับออกให้เลย นี่เอาที่มันเสมอเนี่ย
เบิ่ง เบิ่ง เดี๋ยวนี่ เบิ่ง เอากวดสบู่มาตรวจสอบกัน ปลายมัน
โอ้ย
ปลายก็บ่มีฮอยกดเบิ่ง มันยังแห้ง
ใส่ก้อนนี้
มันยังแห้งติดอยู่เลยบ่
ค่ะ เขาใส่ก้อน
มันแห้ง
โอ้ย ก็อย่าว่าลูก อย่าว่าลูกว่าเต้าหลาย
อาบน้ำเนี่ยเบิ่ง
ฮะ
มันยังแห้งติดอยู่ที่ตีเนี่ย อันนั้นแห้งๆ เนี่ย มันต้องเปียกเด้
มองไว้สบู่นางแน่นั่น
ก็ให้เกียรติก้อนนี้ด้วยค่ะ
เบิ่งแน่
ก้อนนี้ก็แห้งเนี่ย
เอา อาบก็อาบซะละ
ดมเนี่ย
เออ โอ้
แม่ มีแต่คนบูลลี่อ่ะ
เนาะ เขาออกจะสวย
ไม่หลุดเหี่ยวใส่บอลทั้งสอง
ทั้งสองมีอะไรวะ เออ เอาเนินนี่ลูก เอาเนินเนี่ย มันได้ชิดขอบเขาได้หลายที่สุดล่ะ เพราะว่าเราต้องแบ่งพื้นที่ให้เขาด้วย นี่ยุ่มบอกมันที่มันยืน นี่บอกอ้ายเราใส่ละ อ้ายอีพอเราไปใส่ละนี่ นี่เอาเนินนี่เฮา เพราะว่าผู้จัดก็บ่เห็นเพิ่นมาสนใจเฮาแม่ เพิ่นก็สิว่าแล้วแต่หมอลำเฮ็ดไปก็สิว่า
เออ เพิ่นก็มีพื้นที่ให้แล้วก็นำรถพวกเจ้าอยู่ว่าที่
นี่ตัวนี้ไหม
สาดไหม คือพิมพ์มาอย่างดีเนี่ย บ่แม่นพี่น้องกันเบิดบ่เนี่ย
ฮะ
พิมพ์สาด
ก็สิแม่นตัว
แสดงว่าคุ้มเดียวกันเบิดเด้เนี่ย
บ่แม่น
คือกันเบิดได้ไหม
ห้ามย้ายสาดเด็ดขาด สาดจอง ไอซี่แม่พญาพาป่วง ทีมงานเตยล่าสอดแจ้ง แม่นเบิดตัวนี้ คือสิจองจะขึ้นเนอะ งานจะขึ้น
ขนาดใหญ่เลยเนี่ย คนส่ง
ขนาดใหญ่ ตอกตะปูอีกต่างหากเด้เนี่ย มือเว้นนี่ รถต้องฝ่าดงตะปูเด้
มื้อนี้รถอันนั้น ถุงลม
ขอถ่ายรูปหน่อยจ้า
ได้ครับ
ตัวจริงรอเนาะ
ครับ
ตัวจริงรอแหละ
ครับ
โซน
รถบัสมีปัญหา เอาตัวอีเราไปเบิดอีก
มันพื้นที่
โอ้ย
อันไหน
วันมื้ออยู่อันนี้ยังก่อน มื้ออยู่สกลนั่นกัน เฮ็ดแอร์เบิด 7,000 กว่า
คันนี้ติ
บ่ คนละคัน มันอยู่ค่อยๆ แบ่งกันเป็นดอก มื้อนั้นก็รถพยชิต รถเวทีขาดเบิด
เปลี่ยนอีก
นี่ก็หมื่นกว่า ตัว
ใครแท้ว่ามื้อนี้
เนี่ยมันใส่งานทุกมือแต่ว่าคันจอดอยู่บ้านไม่ได้สอบเลยแต่ว่าเขาบ่มีรายได้คือกัน
แม่น แม่น อย่ามาเรียนมาติ
แต่ขนาดจอดอยู่บ้านซื้อแบตเตอรี่ก็ยังพัง
แม่นอีหลี พี่ไก่ได้เปลี่ยนสองหม้อพุ่นผมบ่นำซ้ำยืมหม้อรถคันนี้
ครับ ครับ
เอาไปกระตุก เอาไปชาร์จคันอยู่เฮียน
ครับ
จมขึ้นตกแตก ได้ซื้อแทนนี่ รถคันนี้ผมได้ซื้อแทนหม้อหนึ่งได้นี่
เออ ตกเนี่ยแตก
โจมมันโจมเอาแล้วบัดนี้เอาไปสตาร์ทคันปิกอัพอยู่เฮียน
เออ
บัดนี้โจมขึ้นมอเตอร์ไซค์ตกมอเตอร์ไซค์
มุนอายะ
หมุนอะไรเนี่ย ได้ซื้อแทนเด้อ
อายะของแท้เลยที
โอ้ยคันมันสมัยบ่มีเงินแต่กี้น่ะได้ให้ว่ะ
แต่ตอนนี้ยังสิได้หายอยู่นะพ่อ แต่ซ้ำนี้ยังสิได้หายอยู่
โอ้ย 3,000พุ่นเนาะ
เออ
<laughs> 3-4,000พุ่นเนาะ
แบตเตอรี่ 3,000 น่ะ
แบตเตอรี่ก้อนหนึ่งอ่ะ
แต่ก่อนพันต้นๆเนาะ
แม่น
แต่ผมเป็นเบา แบตเตอรี่ก็สาม
ตกเสียงแก๊ะบาดเดียวว่ะ
ครับ
บ่ตกบ่ดังแฮงเด้ แตกว่าน้ำกันน้ำกันน้ำกรดไหลโอ้ย ผู้เมียหมดคำสิจมว่ะ
มาเต็มแล้ว
เฮ็ดจังได๋ซะดอก
อันเพิ่นโทรหาพอยุทธไปครับ
ไส
เสียงเกี่ยว
เพิ่นมาฮอดแล้วครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เพิ่นโทรหาพอยุทธแล้วมันบ่
อยู่ข้างหลัง
เห็นกันแล้ว
อ๋อโอเค
นี่ละให้ลงชิดๆนี่ละมันจะได้ แม่น ลงนี่ พี่เบ้นก็บอกคันผู้จัดคันนั้นเพิ่นมาก็บอกว่าอยู่บ่โดนดอกว่าซั่นแล้วก็ลื้อแล้ว
ปีไก่เนาะเอ๊ะเหมือนปีก้อนเป็นปีไก่
แม่น
ตั้งแต่ปีแล้ว
ว่าปีไก่เฮาได้มาบ่
ไกลผมบ่ได้มา
ว่า
ปีไก่รถคว่ำมาเด้มือรถคว่ำ
ลำโพง สองข้าง
เออ
ลำโพงมันปีกนะ
เออ
เงี้ยแล้วก็เอาอาจารย์สายันมาแทนดิ
แม่นรถ12ล้ออาจารย์สายันมาแทน
นอนอยู่ไอเอ็ดดี้โทรหาตอนเที่ยง
รถล่มมาติ
ภาพนั้นยังอยู่ในหัวอยู่เลย มันเป็นครั้งแรกของอุบัติเหตุใหญ่ที่เคยเกิด
เออ
เป็นหยังกับพนน
รถความ
รถความ
อ๋อรถปอบ
ที่มางานนี่เลยเนี่ย
99หรือ33กว่าเหรอ
11 33
33รถล่ม
รถก็เป็นอย่างจักน้อยน่ะตัวรถแต่ว่า
เออ
ตู้มุนอาญาเบิดซื้อตู้เมน ตู้พับมันนี่กัน โอ้ได้อาจารย์สายันมาแทนอยู่2 อาทิตย์ไปแล้ว
แม่น งานมีซุมื้อบ่เนี่ย งานมีซุมื้อออกซุมื้อบ่
แต่ตอนนั้นสร้างก็เฮ็ดให้2 อาทิตย์เลี้ยวคันนี่ลีนี่
เอาไหลเลงมาติ
ลื้อออกไปหมดเลย
ยกตู้เลย
เมียนครับ
บ่ได้มาปีกายว่าผม
เออ
บ่ได้คิด
แน่นอน
ว่าผมมาปีกายว่าบ่ได้มาทั้งนี้ ก่อน
นี่แหละ คนซอยยืนอยู่นี่ล่ะ นี่แหละคนซอย ไม่ได้ไปชายแดนเขาบอก ไปอยู่ ร่วมด้วยกัน
ยกขึ้นย ขึ้น
ยัง
เอาคือมีพี่น้องมามื้อนี่คือมีจูงเด็กๆมานำมื้อนี่
ทำไม
สวัสดีครับสวัสดีลูกสวัสดีครับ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 ป๊าดเป็นบ่าวเป็นสาวแล้วเว้ย สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาบัตรประชาชนไปยืนยันตัวตน ที่ตู้ ATM
เป็นยังไง
นี่หยังอันจ้าสวัสดีลูก
ธนาคารเขาบ่ได้
อุ๋งอิ๋งไล่บ่ได้วันไม่ไล่ได้ดิ
ใส่เงิน เกินกำหนด
บ่แม่นแล้ว
ธนาคารเขาบ่ได้
เอ
ใส่เงินหน่อยโพด
เออ
เป็นยังไงมันคือต้องได้เป็น
บ้านได้ยืนยันตัวตนก็คือหมายความว่า
เพิ่นว่ายืนยันแล้ว
ยืนยันอย่างยืนยันสแกนไม่นานนะที
อือ
บ่แม่น
อ๋อบ่แม่น
ไปผ่านธนาคาร
พ่อเน็ตกะซ่า
เราทำแบบนี้บ่อยใช่ไหม มันลืมรหัสดูแล้วมันยังดูมันก็ต้องไปยืนยันตัวตน
เออ
อ๋อ
ที่ธนาคาร
เปลี่ยนเบอร์ใหม่หรือเปล่าเปลี่ยนเบอร์ใหม่เปลี่ยนชื่อใหม่หรือเปล่า
มันโหลดเอาไหมโผล่ตรงไหน
เอาก็ดำเนินการต่อเนี่ยมันให้
เออกะไลมันไปกะไลมันไป
ก็เรายืนยันตัวตนและบัตรประชาชน
ว่ามีทางมาติบอกเสียงเงินเดินรถให้เจ้ล่ะ บอกรถไฟเดินหลบให้เจ้ล่ะหลบให้รถไอ้ เอ็มร้อยอ่ะ นั่นแล้วอยู่หันอ่ะ
นะครับตอนนี้พี่น้องดานแบบนี้ไปตอนนี้ ของแท้ โอ้เรื่องนี้ระเบิดปูบานมันนอกว่าสั่น
มีทางหลบมาได้
ยอด ฝากพี่น้องนะครับทั้งสองของ ตอนนี้นะครับทั้งสองวงนะพี่น้องครับ วิ่งลงคลิปไปแล้วออกมาดิ
มัน ตั้งแล้วก็ส่งพื้นที่กว้างอยู่ดอกแต่ว่าปีกายโอสาดเต็มแล้วปะนี่ปุ่นคนยาง
โอ้ไปไกลล่นมาฮอดเพียพ่อ
ปุ่นคนยางอยู่พุ่นแล้วปะนี่
เต็มอันอยู่แล้วมันน้ำแห้งยานตกน้ำอยู่คนเมา
เออ
พี่เบสเอาจักรยานออกเพื่อนเนี่ย
จักรยานจักรยานออก
วันนี้มีบูธผลิตภัณฑ์จาก
เสียงเพียวอิ้ว
เสียงเพียวอิว
อิ้วอิ้วคือน้ำมัน
เขามาอิวหน่อยจิ
แมนคือน้ำมัน
แล้วก็M150
มันก็เลยเป็นคำเดียวกันคำตรงตัวกันเลยปีนี้แล้วอิ้วออก เลยเป็นน้ำมันเสียงเพียว
น้ำมันเสียงเพียว
เออเสียงเพียว
มันบ่ได้มีแค่น้ำมันเนี่ยว่ะมันมียาดมพร้อมยาทาพร้อม
เออมันขึ้นแจกยาหม่องละ
ยายกุ้งว่าอันฝากความไว้ว่าเพิ่นยังมาขอเสียบไฟน้ำเด้อเสียงเพียวว่าซั่นเสียงเพียวยังมาจัดบูธเอ๊ะเสียงเพียวมันขายอย่างเนาะวะ
<laughs>
เสียงเพียวหรือว่าเสียงเพียวเมืองสกล
เสียงเพียวเอาแต่เมื่อคืนข่อยปากกากะจะออกเสียงเพียวปากมันไปเห็นไหม
เสียงเพียว
มันก็เสียงเพียวแหละ แต่ว่าปากล่ะมันไปเป็นเสียงพิ้ว
เอาแต่บอดโจแล้วก็เสียงเพียวเสียงเพียวอยู่บนขึ้น
เสียงเพียวแหละ
เสียงเพียว
เสียงเพียว
เสียงเพียวอิ้ว
ลูกพ่อใหญ่เก๊กกัน
งานยังเกาะงานยังเกาะ
เนี่ย
เนี่ยแหละงานยังเนี่ย
งาน
งานงิ้ว
งานงิ้ว
งิ้ว ผู้บัวขาว
ตะกี้ก็เล่น
ใช่
ตะกี้ก็เล่นงิ้วอยู่เลยในเสาเล่นแล้ว
เศร้ามีอยู่แล้ว
บางนุ่นเขาดัง
คืองานอยู่จตุรัสนี่แหละเนาะ
เอ้ยบ่น่ะ แม่น
เอาดูที่ครับ
ไปเรียนมาเศร้ามีอยู่
เอาคลิปนี้ไว้สำหรับพี่น้องครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง
ภาพร่างกายแข็งแรงครับเด้อ